ชายคนนี้
ไม่ใช่ผู้วิเศษครับผม
โอ้โหได้ดูตัวอย่างแล้ว
ครับ
อ่าเป็นไงบ้างคะ
ตัวอย่างที่เราได้เห็นนะครับมันจะมีหลายเวอร์ชันหน่อยแต่ว่าโดยรวมทั้งหมดก็เราก็ดีใจแล้วก็ค่อนข้างจะพอใจครับผมแล้วก็ตื่นเต้นที่อีกไม่กี่วันก็
อ่า อืม
on air แล้วครับพี่แจ็ค
ค่ะสรุปเป็นละครตบจูบหรือว่าพระเอกแบบขับมอไซค์สุภาพบุรุษแบบนี้คะ
คือจริงๆเป็นละครครบรสมากครับมีทั้งตบจูบนะครับมีทั้ง
อ่า
comedy นะครับเป็นดราม่า
อืม
เป็นเรื่องราวของ เรื่องการเงินด้วยอะไรเงี้ยคือมันมีหลายอย่างมากเป็นละครที่สอนคนด้วยครับผมไม่ใช่แค่เป็นเรื่องราวแบบตบจูบอย่างเดียวแต่ส่วนใหญ่สิ่งที่คนเห็นก็จะเป็นแค่ตบ
กระชากแขนอะไรเงี้ยเนาะ
ตบกับจูบใช่ไหมครับผมแต่ว่าจริงๆมันมีเรื่องราวด้วยครับผม
ค่ะห่างจากละครไปปีกว่าเนาะ
ไม่ถึงครับผมข้าบดินทร์เพิ่ง on ไปเมื่อ ข้าบดินทร์ on ไปเมื่อเกือบปีครับเกือบปีครับเกือบเกือบปีครับ
อ่า ค่ะคิดถึงแฟนๆไหมคะคิดถึงบรรยากาศแบบโปรโมทเจอนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย
ที่จริงคิดถึงครับคิดถึงด้วยคำที่ว่าถ่ายเสร็จไปนานแล้วก็เราก็เองก็คิดถึงทีมงานละครคิดถึงนักแสดงร่วมด้วยแล้วก็ แฟนๆก็จริงๆแฟนๆก็เจอกันเรื่อยๆแต่ว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนผู้ชมทางบ้านนะครับที่ไม่ได้ใช่อยากเห็นงานแสดงที่
อยากเห็นงานแสดง
ที่เวลาบางคนอาจจะไม่ได้มาเจอตามงานหรือว่าเจอตามมีเองปีแต่ว่าอยากดูงานแสดงของเราซึ่งเราก็ขอขอบคุณทุกคนที่
อืม ค่ะ
ติดตามดูครับผม
อืมค่ะแอบได้เห็นว่าแฟนคลับแอบจิ้นกับคิมเบอร์รี่แต่ว่าเขาแท็กหาพี่อาตอนไปเที่ยวอยู่ที่เมืองนอกเป็นไงบ้างคะได้ได้รู้เรื่องนี้ไหมเอ่ย
อืมก็ไม่ อันนี้ไม่พอทราบบ้างครับแต่ว่าก็รู้ว่าคือเขาก็จิ้นในละครละครใกล้ on แล้วก็เห็นว่าคุณหมอสัตวรรษกับคุณอนุสนิยาเป็นด้วยด้วยภาพหลายอย่างที่ถูกปล่อยมาคือมันเป็นเรื่องราวของคนที่แต่งงานกันแล้วครับก็ขอขอขอบคุณทุกคนที่จิ้นครับผมแล้วก็ที่ชอบคุณหมอกับคุณนุชครับผม
เนาะแต่ว่าคู่จิ้นอื่นๆอย่างแบบว่ามิ้นท์อะไรยังคิดถึงไหมคะอย่างงานช่องสามก็ได้เจออะไร
อืม จริงมิ้นท์นะครับเราได้ร้องเพลงกับมิ้นท์วันนั้นใช่ไหมครับก็สนุกมากแล้วก็มิ้นท์ก็ต้องถ่ายละครกับมิ้นท์ต่อต่อเนื่องด้วยเพราะว่าเล่นสายทานหัวใจด้วยกันนะครับผม
อ่า อืม
ส่วนคนอื่นก็ ก็จะมีหนังครับผมก็หนังก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผลงานดีกว่า
อืมค่ะ
ดีแล้วครับที่ที่ติดตามทั้งคู่ครับผมมันจะได้อินอินพอได้ดูครับผม
นะคะหล่อขึ้นมากเบยค่ะจะมีโปรเจกต์หล่อโชว์ซิกแพคอะไรเงี้ยครับ
อันนี้ก็จริงๆในละครเรื่องเพียงชายก็ด้วยความที่ว่าเป็นชาวเป็นชาวเลครับผมมันก็จะมีแบบเป็นช่วงที่แบบสบายๆชิลๆบ้างในชีวิตครับผมก็ไปติดตามดูผมไม่พูดเยอะดีกว่าครับผมแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องไม่ได้เป็นทางการนะพี่แจ๊คก็
มีเหรอคะ อ๋อเหรอ มี spoil ว่าอาจจะมีแบบโชว์ในละคร
นิดนิดหน่อยหน่อยครับผมแต่ว่าไม่ไม่ไม่เยอะไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวว่าจะแบบไปถ่ายขนาดนั้นครับเพราะเราก็ยังยังเด็กอยู่ครับยังแค่ยี่สิบสองเองครับ
พูดถึงแฟนคลับหน่อยค่ะไม่เจอกันแบบนานมากทั้งงานแสดงทั้งแบบงานอีเวนต์ด้วยเจอล่าสุดงานแพนด้าเนาะ
ครับ อืม ครับผมก็นานครับก็ คิดถึงครับเพราะ หยุดสงกรานต์ด้วยถ่ายละครด้วยแล้วก็บางทีก็เกือบเดือนไม่ได้เจอกันนะแต่พอได้เจอกันมากันเยอะๆอย่างนี้เราก็เองก็ดีใจแล้วก็ชื่นใจครับเพราะว่ามาทุกครั้งก็สนุกทุกทีเลยครับ
ใช่
แล้วบางทีก็นัดไปเจอกันที่ร้านตำแหน่ได้ครับผม
อ๋อค่ะแล้วก็อย่าลืมติดตามละครยี่สิบสองเนาะ
ใช่ครับวันที่ยี่สิบสองเอ้ยยี่สิบเอ็ดครับ
อ่ะยี่สิบเอ็ดขอโทษ
ยี่สิบเอ็ดวันพฤหัสนี้ครับอีกสองวันเองครับเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้พิเศษครับแล้วก็ฝากหนังเรื่อง Micro Love ด้วยครับเล่นกับอึนจองครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะ
อืมขอบคุณครับผม